สวัสดีค่ะ พี่วิค่ะจาก Beauty 40 นะคะ วันนี้เนี่ยเรามา eveandboy ที่สาขา Future Park รังสิตที่ Zpell เนาะแล้วตอนแรกที่ก่อนจะออกมาจากบ้านน่ะ คือแบบคิดไว้แล้วว่าวันนี้เราจะมาช้อปปิ้งอะไรทุกคน แต่พอถึงเวลาที่มาถึงจริง ๆ เป็นเหมือนกันไหม จำไม่ได้ <laughs> ไม่ได้จด เอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะเราแก่อะไรอย่างนี้ วันนี้วิมางานของตัวแป้งสิเนหานะคะ เป็นตัวนี้เลย เดี๋ยวจะเก็บภาพในงานแล้วเอาไปฝากกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะแอบมาดูสักหน่อยเพราะว่าที่ eveandboy สาขา Zpell เนี่ย เป็นยังไงมีอะไรบ้างแต่วันนี้คนเยอะมากอะไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้วิให้ความสนใจ product ไหนเนาะที่เห็นนะเห็นแล้ว เพราะว่าตอนนี้ใช้อยู่ด้วย แล้วก็ชอบมากก็คือในกลุ่มของ skincare ที่เป็นของ DII นะคะ ไปดูกันค่ะ ชอบแบรนด์นี้เป็นพิเศษอยู่แล้วนะคะ ก็คือ DII นะคะ X Divana เนอะปกติแล้ววิจะใช้ตัวโทนเนอร์ตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งที่ชอบมากนะ เอ๊ะแต่วิยังหาไม่เจอ ก็คือตัวมาร์คค่ะ ตัวมาร์คสีแดงอะแต่เดี๋ยววิจะไปดูนะว่าแผ่นมาร์คมีไหมที่นี่ อีกตัวหนึ่งที่ชอบเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวคอลลาเจนตัวนี้ว่าให้ความแบบผิวแบบยกตึงกระชับแบบดีงามอะอันนี้คือชอบนะคะ ไปดูกันตัวที่สองดีกว่าค่ะ อีกตัวหนึ่งเลยที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ L'Oreal ตัว Gentle นะคะ ตัวนี้จะมีความเป็นLip and Eye Makeup Remover ซึ่งตัวนี้จะเป็นเหมาะสำหรับตัวที่วันที่เราแต่งหน้า แล้วก็แบบขนตาปลอมอะไรเงี้ยทุกอย่างเอาออกหมดแบบดีงามมากๆแล้วตอนไหนนะคะ ที่มันเป็นช่วงแพ็คคู่แบบนี้นะแนะนำเลยว่าให้ตุนนะคะ เพราะว่าคุ้มมากๆกับตัว Oriental Gentle ตัวนี้นะ เป็น remover นะคะ จะมีความเป็น oil นิดๆนะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้อะตัวเนี้ยชอบมากเลย ไปดูตัวที่ 3 ที่แนะนำเลยนะคะวิชอบมากก็คือตัว b ีเฟต้าตัวนี้เนาะเป็น remover ที่เป็นแบบทิชชู่ทุกคน อันเนี้ยวิแนะนำไปหลายคนแล้วทุกคนอะชอบมาก มันจะมีห่อใหญ่เนาะอันนี้เราก็ซื้อแบบไว้ที่บ้านได้ ตอนนี้ 275 บาทที่ eveandboy นะคะ แต่ว่านี่มี 10 แผ่นเล็กๆ แบบนี้ด้วย 89 บาทเวลาเดินทางแนะนำเลยว่าเลิศเพราะอะไรรู้ป่ะ เช็ดออกแบบดีงามมาก แล้วก็ <laughs> วันนี้ก็คงจะต้องสอยไปแหละ1แพ็คนะคะ เพราะว่าชอบจริงๆ เรามาอยู่ในกลุ่มของ makeup กันบ้างดีกว่านะคะ Run Cosmetic นี่ก็เป็นตัวที่แบบ love มากทั้ง cushion แล้วก็รองพื้นเนาะใครยังไม่เคยลองแป้งตัวนี้นะ ก็ต้องลองนะคะ ตัวนี้กับ Run Cosmetic แต่วันนี้เราจะพามาดูตัว อายไลเนอร์ค่ะ ที่ปราบเซียนอย่างแบบตามันๆอย่างพี่วีได้ดีมากเลยนะคะ ก็คือโซแบ็กตัวนี้นะ จริงๆอ่ะชอบมากเลยแล้วก็ไม่ได้ซื้อใช้มานานแล้ว เพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้มา EVEANDBOY แล้วก็ที่บ้านยังมีอยู่ก็เลยไม่ได้สั่งออนไลน์แต่จริงๆถ้าสั่งออนไลน์ก็สะดวก วันนี้มีโอกาสมาก็เลยจะต้องสอยไปซะหน่อยแล้วนะคะโซแบ็กตัวนี้ของมิสทีนนะ ถูกและดีของจริงอ่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบมากๆสำหรับคนที่แบบเปลือกตามันแบบพี่วีนะคะ แล้วก็อะไรก็เอาไม่อยู่ก็คือ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ เจอแล้วตัวนี้เลยค่ะ ODDO บางคนออกเสียงว่า Oppo นะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเอาอยู่จริงๆสำหรับคนที่เปลือกตามันหนังตาตกนะ กรีดอายไลเนอร์ตัวไหนก็เยิ้มก็ตาเป็นแพนด้าตัวนี้วีแนะนำเพราะว่าใช้อยู่แล้วก็มีพกติดกระเป๋าด้วยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพง อยู่ที่159 บาทเท่านั้นเอง แนะนำตัวนี้เลิศจริงค่ะ ส่วนวันนี้นะคะรองพื้นที่วีใช้ออกจากบ้านมาเลย ก็คือของ Lancôme นั่นเอง ตัวที่เป็น tint ตัวนี้เลย คือแบบว่าปกปิดได้ดีชอบมาก คือด้วยความว่าหน้าเรามีความเป็นแห้ง แล้วก็มันด้วยความเป็นคนผิวผสมเนาะก็จะชอบมากเลยค่ะ ตอบโจทย์สำหรับผิวแบบนี้นะปกปิดได้ดี ไม่ตกร่องด้วย อาจจะมีความข้ามไปข้ามมาระหว่าง skincare กับ makeup นะคะ อันที่เรา love สุดในช่วงนี้สำหรับ skincare ก็ต้องหนีไม่พ้นเลยนะคะ ก็ต้องเป็นสวาซูเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำตบนะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยอ่ะวิจะบอกว่าตัวนี้วิยังไม่ได้ลองใช้เลยนะคะ ที่บ้านมีกลับไปคืนนี้ต้องลองซะแล้วนะคะ ตัวนี้เนาะเป็น concentrate ginseng ก็สำหรับแป้งฝุ่นที่อยู่ในใจนะคะหนึ่งในลูกรักที่ชอบมากๆ ก็คงหนีไม่พ้นนะคะ ตัว Laura Mercier นะคะ ที่เป็น Translucent Loose Setting Powder พวกนี้เนาะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมีสำหรับที่แบบผิวน้ำผึ้งอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะแต่จริงๆอ่ะวีชอบตัวแบบปกติเลยนะคะ สีปกติของเขาเลยคือชอบมาก วันนี้ก็ใช้มานะคะ เป็นหนึ่ง product ที่ขาดไม่ได้นะ ที่บ้านนี่ต้องมีspare ไว้เลยนะคะ คือถ้าวันไหนไม่ได้ตบออกจากบ้าน <laughs> รู้สึกขาดอะไรไปอย่างหนึ่งแต่อีกตัวหนึ่งที่วีแนะนำจะหาเจอไหมนะคือตัวแป้งเค้กของเขานะคะ ตัวนี้จริงๆอ่ะวีชอบมากตรงที่ว่าพอตบไปแล้วอ่ะ มันมีความแบบเบลอรูขุมขนทุกคนตัวนี้เลยนะคราวที่แล้วมาไม่มีสีที่วีใช้วีก็เลยซื้อสีเข้มไปค่ะ เอาเปิดไม่ออกละหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ มือเดียวก็จะเปิดยากนิดนึง อ่ะ ให้ดูค่ะ นี่ คือจริงๆอ่ะ มันมีความพิเศษมาก คือวีอาจจะใช้ตัวนี้นะคะ ลงในจุดที่แบบรูขุมขนกว้างๆเนาะ เลือกสีอ่อนหน่อย แล้วถึงลงแป้งฝุ่นทางหน้าอีกที อันนี้เป็นเคล็ดลับของวีเองนะ เพราะว่ามันจะช่วยเบลอรูขุมขนของวีมากๆ แล้วก็มันก็จะทำให้ดูเหมือนแบบหน้าดู glow ค่ะ ระหว่างวันดูฉ่ำ glow สวยนะ บางคนอันนี้แล้วแต่ผิวของแต่ละคนนะ แต่ตัววีอะวีชอบมากเลย เพราะว่าเบลอรูขุมขนได้ทำให้ผิวเราดูแบบระหว่างวันสวยสวยดีอะสวยฉ่ำสวยดีเหมาะสำหรับผิวผสม แล้วก็คนที่ผิวแห้งก็เหมาะมากๆ ลองดูนะคะ จบลงไปแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ลูกรักที่วีชอบมาก หลายตัวเลย แล้วก็มาสรุปกันให้ แล้วก็มีขายใน eveandboy ด้วย แล้วก็เวลาที่มา eveandboy อย่างที่วีบอกทุกคนว่าจะต้อง plan ก่อนเลยนะ แล้วควรจะต้องจดมานะคะ อันนี้คือวีรีบมาแล้วก็ไม่ได้จดออกมาเนอะว่า จริง ๆ แล้วว่าตัวเองอาจจะต้องมาซื้ออะไรบ้าง พอถึงเวลาที่สุดนะคะจำไม่ได้ค่ะ ก็โอเควันนี้นะคะก็ไปดู 9 ตัวที่วีชอบมาก ๆ ที่มีอยู่ใน eveandboy ด้วยแล้วก็เป็นตัวที่ใช้แล้วรู้สึกว่ามันตอบโจทย์สำหรับผิวสูงวัยแบบเรา ผิวสวแบบเรานะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ พบกันใหม่แล้วก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งที่ eveandboy นะคะ